เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นข่าวจากกระทรวงการคลัง โดยวันนี้กระทรวงการคลังได้อนุมัติแล้วนะครับ อนุมัติที่จะจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ในการแก้วิกฤตโควิดภัยแล้งนะครับ โดยจ่ายให้รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จ่ายแบบครั้งเดียวจบเลยนะครับ ลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยกระทรวงการคลังได้อนุมัติเงินเยียวยาเกษตรกร เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า และภัยแล้งรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จ่ายแบบครั้งเดียวจบนะครับจำนวน เก้า ล้านครัวเรือน โดยจะยึดโยงข้อมูลที่เกษตรกรได้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้ และตรวจสอบกับฐานข้อมูลของธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะครับทั้งนี้เนี่ยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการขึ้นทะเบียน การปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสำหรับเกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม รวมถึงเกษตรกรรายเดิม แต่เพิ่มแปลงใหม่ หรือเกษตรกรรายใหม่ เพื่อให้สามารถลงทะเบียนเกษตรกร รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้อย่างถูกต้องมีดังนี้นะครับ หนึ่ง หลักเกณฑ์และเงื่อนไข ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือครัวเรือนเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียน จะต้องเป็นผู้ประกอบการเกษตรเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพรองก็ได้นะครับ หนึ่งจุดสอง ครัวเรือนเกษตรกรหนึ่งครัวเรือนจะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียงหนึ่งคน ในการพิจารณาว่าครัวเรือนใดขอขึ้นทะเบียนซ้ำซ้อนหรือไม่ เจ้าหน้าที่จะต้องชี้แจงรายละเอียดให้กับเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนรับทราบตามนิยามที่กำหนด หนึ่งจุดสาม เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนจะต้องเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะ มีสัญชาติไทย กรณีที่เป็นนิติบุคคลจะต้องมีการมอบหมายผู้แทนมาขึ้นทะเบียนนะครับ สอง สถานที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร สองจุดหนึ่ง เกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม สามารถแจ้งปรับปรุงได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมและร่วมเป็นหน่วยสนับสนุนที่เกษตรกรมีพื้นที่การเกษตรอยู่ หรืออาสาสมัครเกษตรกร อกม หรือสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่าน ฟาร์มบุ๊กแอปพลิเคชันด้วยโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนได้ด้วยตนเองก็ได้นะครับ ก็จะมีวิธีดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Farmbook นะครับ โดย สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ สอง เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยกดเลือกเมนูแจ้งปลูกนะครับ สาม เลือกแปลงปลูกที่ต้องการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ ขั้นตอนที่สี่เนี่ยเลือกพืชที่ต้องการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ขั้นตอนที่ห้า กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน และขั้นตอนที่หก กดบันทึกข้อมูลนะครับสำหรับฟาร์มบุ๊กเนี่ยใช้ได้เฉพาะเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมเท่านั้นนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ